เอาละครับคุณผู้ชม ในช็อตที่แล้วถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนมอง คุณ Kuchisake ในชุดแดงไม่ชัด เดี๋ยว เราจะไปเจอกับนางให้ทุกคนดูครับ ว่านางจะเป็นยังไง ไม่ถึง อันนี้ ตามมา นั่นไงครับ นางมาแล้ว 39 นัด
KK 行くよ。
เอาละครับ เริ่มกันเลย มา นั่นทุกคนเห็นหน้าไหม ทุกคนลุก
アキト、回復した方がいいぞ。
จะตายเลย โอ้ย เกือบตาย ไม่ได้เจอนางนาน ไม่ได้เจอข้างนอกด่านนะ นี่ ในร่างนี้เขาจะชื่อว่าคริมสัน Kuchisake ครับ ไปละโอเค ไปเราไปดูหน้าเขากัน นี่แหละ เขาจะเป็นแบบนี้ โอเคครับ ทุกคนไว้เจอกัน part ต่อไปครับ